O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดรอำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
บ๊ายบายเจอกันเจอกัน พวกเราเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
ได้เลย ได้เวลากินข้าวกลางวันแล้ว ทุกคนมีอะไรมากินกันบ้าง
ของยีน้ำพริกอะไรหรอ
น้ำพริกสุดแซ่บของแม่เราเอง
โอ้ยหิวข้าวแล้ว กินข้าวกันเถอะพวกเรา
สี่ได้เวลากินข้าวกลางวันกันแล้ว เพื่อนๆมีอะไรมากินกันบ้าง
แล้วของนัดอะวันนี้มีอะไร
อีกแล้ว
แม่แม่ทำอะไรอะหอมจังเลย
อ๋อแม่กำลังเตรียมทำน้ำพริกลูก
น้ำพริกอันนั้นเรียกชื่อว่าอะไรอะ
อ๋อน้ำพริกอันไหน
ที่หนูกินอะ
ที่หนูกินที่หนูชอบอ่ะเหรอลูกโอ้ยน้ำพริกปลาย่างมะม่วงลูกใส่มะม่วงสับถ้าหนูอยากทานอ่ะหนูไปเอามะม่วงที่สวนให้แม่หน่อยลูกไป
แม่แม่ได้มาแล้ว
โอ้ดีมากเลยลูก หนูปอกมะม่วงได้ไหม เดี๋ยวขอไอ้นี่แป๊บนึง แจ่วปลาย่างนี้นะลูก เป็นอาหารพื้นเพดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดสืบทอดกันมาช้านานแล้ว และปลาย่างเนี้ยก็เป็นการถนอมอาหาร และอีกอย่างหนึ่งชุมชนของเราเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวข้าง อาหารที่กินจะมีรสชาติเผ็ดร้อน เมื่อเพื่อให้มีกำลังในการทำงานนะลูก
แม่นอกจากชาวบ้านเบ้ากูก็คงไม่มีใครได้กินเลยสิแม่ ต่อไปเมนูนี้คงหายไปทำยังไงคนอื่นจะได้กินน้ำพริกอร่อยอร่อยแบบนี้บ้างนะแม่
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นไหมไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่
ไม่สวยเลย
เป็นไงเพื่อนเป็นไงบ้าง
เฮ้ยอะไรขอดูด้วย
อะไร สิ เชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ชุมชน
เฮ้ยน่าสนใจอ่ะเราไปบอกแม่กันดีกว่า
โอเคได้เราก็จะไปบอกแม่เหมือนกัน
ไป
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแนะนำน้ำพริกกันนะครับน้ำพริกปลาย่างมะม่วงสับนะครับแสนอร่อยนะครับฝีมือแม่ผมเองนะครับ
เยี่ยมค่ะ น้ำพริกตัวนี้นะคะ เป็นน้ำพริกชุมชนของเราเองนะคะ คือน้ำพริกปลาย่างมะม่วงสับค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ของชุมชนลาวครั่งบ้านบอกุทำเราทำกินกันในครัวเรือน แล้วก็ผลิตออกขายจำหน่ายด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ กดมาในตะกร้าได้เลยนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะที่ส่งหัวใจให้เรานะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณครับ
น้ำพริกปลาย่างมะม่วงสับบ้านบอกุค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าน้ำพริกเราแซ่บแค่ไหน เตรียมจานบ้านคุณไว้ให้พร้อม
น้ำพริกบ้านเราจะส่งสู่จานบ้านคุณค่ะ
เที่ยงแล้วทุกคนมีอะไรมากินกันบ้าง
น้ำพริกปลาย่างมะม่วงสับสูตรแซ่บของแม่นัท ได้กินได้อยู่
ขอดองชิ้นหนึ่งได้ปะ ขอดองชิ้นหนึ่งแซ่บ
งอมงอมงอม
ผู้ใดอยากชิมอาหารลาวคังเชิญไปที่บ้านบ่อกุตำบลบ่อกรุอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ มีอาหารลาวคังหลากหลายบ่แม่นแต่ว่าที่เฮ็ดมื้อนี้ มีอีกหลายเมนู มีทั้งของหวานของคาว มีทั้งผลไม้ เชิญแวะไปนะคะ ไปเที่ยวสุพรรณบุรีแล้วเลยไปหาลาวคังบ้านบ่อกุจ้า
C compliance. Compliance.